ช่วงนี้มีคนถามหมอเข้ามาเยอะมากๆเลยค่ะว่า Rejuran Exosome Belotera Revive ต่างกันยังไง ควรเลือกตัวไหนในการฉีด วันนี้หมอมีคำตอบค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ ตัว Rejuran เขาจะเป็น พี เอ็น นะคะ หรือว่า ดี เอ็น เอ Salmon เขาก็จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ ตัวนี้เหมาะสำหรับปัญหาผิวเด่นๆเลยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนนะคะ ทำให้ผิวเรียบเนียน แล้วก็ลดริ้วรอยเล็กๆค่ะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับคนที่มีปัญหาสิวนะคะ ตัวนี้จะช่วยเน้นในเรื่องของการทำให้ผิวเรียบ ผิว glow ฉ่ำวาวนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็คือ Exosome ที่คลินิกของเรานะคะ ก็จะใช้เป็นตัว เอ เอช ซี อี Plus นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยอนุภาคของ Exosome เนี่ย ห้าพัน ล้านอนุภาค ไฮยาเข้มข้นถึง ห้า ซีซี นะคะ จะเด่นในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่เนี่ยดีกว่าตัวสเต็มเซลล์ทั่วไปนะคะ และยังช่วยในเรื่องของการชะลอการเสื่อมของเซลล์ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหานะคะในเรื่องสิวด้วยค่ะ จะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบ ลดสิวทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น และตัวนี้เนี่ยเนื่องจากมีไฮยาด้วยนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นของผิว ทำให้ผิวเนี่ยดูอิ่มฟูฉ่ำวาวอิ่มน้ำมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญผลลัพธ์นะคะ เห็นเร็วกว่าตัว Rejuran ด้วยค่ะ ค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ Belotera Revive นะคะ เป็นฟิลเลอร์งานผิวตัวแรกจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ตัวนี้เขาจะประกอบไปด้วยไฮยาฟิลเลอร์เข้มข้นถึง ยี่สิบ มิลลิกรัม per ซีซี นะคะ และตัวกลีเซอรอล ซึ่งเป็นสารที่ช่วยในเรื่องของการอุ้มน้ำให้กับผิวนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับคนที่มีปัญหาผิวแห้งกร้าน ผิวแห้งลอกเป็นขุย ผิวไม่แข็งแรง มีรูขุมขนกว้างนะคะ แล้วก็มีริ้วเล็กๆบนใบหน้า หลังฉีดไปเนี่ยจะรู้สึกได้เลยค่ะว่าผิวเนี่ยอิ่มน้ำ ฉ่ำวาว มีความฟูขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของทำให้รูขุมขนเนี่ยกระชับนะคะ เรียบเนียนมากขึ้นด้วยค่ะ เขาจะอยู่ได้นานสูงสุดถึง เก้า เดือนเลย เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ทุกคนก็คงจะเคลียร์กันแล้วนะคะว่า Rejuran Exosome และ Belotera Revive ต่างกันยังไงนะคะ แต่ใครที่ยังไม่มั่นใจนะคะว่าตัวเองเนี่ยค่ะเหมาะกับตัวไหนก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษากับหมอได้ที่ EverySkin Clinic ค่ะ สวัสดีค่ะ